เสียงดี เสียงดี นั่งลงเลย นั่งลงหน่อยลงนั่งลงหน่อยครับนั่งลงหน่อยครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ หนุ่มหล่อหาบ้านครับผม6 เดือน6 เดือนแล้วนะครับหาบ้านครับ ดื้อมากนะครับ กินก็เก่งอ้วนก็อ้วน ขี้เล่นนะครับ มีใครอยากรับผมไปเป็นภาระบ้างไหมครับผม <laughs> ภาระที่น่ารัก มันดื้อดื้อดื้อมากเลย